อ้าวเชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ sit down
อะไรไอ้ตัวนั้นสู้โว้ยอะไร
อ้าวขอต้อนรับนะคะ คุณโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ผู้กำกับ
100 ล้าน
หลวงพี่เท่ง
ครับผม
นี่เป็นไงบ้างคะกับความสำเร็จหนังหลวงพี่เท่ง
ก็ไม่เป็นไงล่ะครับมันก็ดีอะครับ
ถ้างั้นในหลวงพี่เท่งนี่แบบมีเรื่องอะไรสนุกสนุกเล่าให้ฟังบ้างไหมอะพี่โน้ต
คือจริงๆแล้วที่มองเท่งเถิดเทิงเนี่ยมองว่า เขาสามารถเป็นหลวงพี่ได้จริงๆจะเล่นเอง จะเป็นพระเอกเองเลย
จริงๆมันเป็นหลวงพี่โน้ต
คราวนี้
ไม่ได้ถ้าอาโน้ตเล่นต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
เปลี่ยน
เป็นหลวงนาโน้ตเป็นหลวงพี่ไม่ได้
หลวงนาเลยเขาบอกเป็นหลวงลุง เป็นหลวงตาไป
อาจจะได้200 ล้านนะ
ฮะ
จริง
โอ้โหแล้วบอกชาอาจารย์ว่าเด็ดไฟทิ้ง
แล้วทำท่าจะน่ากลัว
ผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นเท่งเนี่ยมันน่าจะสนุกบังเอิญเท่งเขาเป็นลิเกผมเป็นลิเกผมก็มองว่ามันน่าจะสื่อสารอะไรกันได้ในเรื่องการรับส่งมุกแล้วก็เมื่อเท่ง
มันจะจูนเข้ากันได้
พูดจาง่าย
เมื่อเท่งเป็นพระเราก็ลงไปเป็นลูกศิษย์พระที่ประกบพระซะ
โอ้
แล้วมันน่า
มักกะทายก
มักกนายก
เขาเรียกมักกะนายกเหรอ
ธรรมกทายกนี่จะเป็นคนที่อยู่กับวัดแล้วก็ออก เข้าเข้าออกออกแต่ถ้ากินนอนอยู่วัดเลยเป็นมักกนายก
มักกะนายก
แต่ในที่สุดก็ถือว่าหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำลายสถิติเลยนะคะโอ้โหถล่มทลายมากรายได้กี่ร้อยล้าน
ใช่ใช่ 100 กว่าล้าน
140 ล้าน
confirm ที่ตัวเลขกี่
141 ล้าน860,440 บาท
111,862,440 บาท ไม่ทราบ
แล้วสรุปว่าใครรวยอ่ะ
พี่โน้ตเลย
ก่อนจะสร้างบ้านจะถูกยึดรถจะถูกยึดพอหนังทะลุ100 กว่าล้านบ้านหมดรถหมด
โอ้โห
สบายเลย
แล้ว
นี่ก่อนที่จะเล่นหนังบ้านเกือบจะหมดจะผ่อนหมดแล้วรถเกือบจะผ่อนหมดแล้ว
พอเล่นหนังปุ๊บ
เล่นหาเขาปั๊บหนัง100 กว่าล้าน
สบายเลย
บ้านรถถูกยึดหมดแล้ว
ทำไมอะไม่เข้าใจอะ
ฮะ
ทำไมอะ
ไปซื้อหลังใหม่
อ๋อ
ไปซื้อหลังใหม่
หลังใหม่ที่ปวกกินเหรอ
นะคะพี่โน้ตเรามีอยู่ทั้งหมด 8 แผ่นป้ายด้วยกันด้านหลังของแผ่นป้ายเนี่ยเราก็จะมีจำนวนลูกระเบิดเอาไว้มีทั้งหมด 17 ลูกแอนมีอีก 1 ลูกรวมเป็น 18 ลูกนะคะวันนี้พี่โน้ตก็เลือกทีละป้ายแล้วก็ให้กับพิธีกรแต่ละท่านรวมถึงตัวเองด้วย
ครับ ครับผม
นะคะทั้งหมดจนครบ 8 แผ่นป้ายอ้าวมาดูกันว่า8แผ่นป้ายมีอะไรบ้าง พี่โน้ตคะเริ่มจากกีโต้ก่อนค่ะให้ใครดีคะ
ให้ส้มดีกว่าให้ส้มมาเพื่อเราผ่อนไทยอ่ะ
เอา
อาลิซ่าครับอาจารย์เหรอ
กีโต้ ให้หลวงพี่แท้
มาถึง Lucky World ให้ใครคะ
แล้ว เอาเองดีกว่าเอาเองดีกว่า
ผมเอาเองแล้วกันครับ
เอาเองมาถึงกรุงธนคอมเพล็กซ์ค่ะ
เอาเองแดนนี่ แดนนี่กรุงทนแดนนี่
แบล็กมอร์ค่ะ
แบล็กมอร์
นี่ต้องไป
ผัดไทย
จักรยาน LA ให้ใครดี
LA ให้น้องให้น้องให้น้อง
โตโต้ค่ะ
ให้
อาจารย์
อาจารย์แล้วกันอาจารย์เด๋ออาจารย์เด๋อ
อาจารย์เหรอ
ออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
อ๋อแล้ว
ส้มเช้ง
ต้องเจง
ขอบคุณค่ะสุดท้ายเครื่องสำอางคาเมล่าก็เป็นของลิซ่า
ลิซ่า
มาดูแผ่นป้ายแรกอะไรดีคะ ดูออเดิร์ฟก่อน
ออเดอร์ของคุณส้มเช้งนะครับกี่ลูก
หนึ่งลูก
ลูกเดียว
ต่อไปค่ะ คาเมล่า
คาเมล่านี่ของลิซ่าครับกี่ลูก
หนึ่งลูกโอ้โหเหลืออีกตั้ง15ลูกเนี่ย
โอ้โหเยอะโอ้ทำไมเหลือเยอะจัง
ดูไหนต่อ LA
โอ้15ลูกก็เยอะมาก
ของเฮียนง
ของน้องครับ
LA ของคุณโหน่งครับ
กี่ลูกครับ
ลูกดูอะไรต่อคะ
กลุ่มทนน้องแดนนี่
ของแดนนี่นะครับกี่ลูก
3 ลูกก็เหลืออีก10ลูกด้วยกัน
โอ้โหเหลืออีก10
ดูไหนคะ
กีโต้
ดูกีโต้
ของหลวงพี่หลวงพี่
รองเท้ากีโต้ครับของหลวงพี่นะครับกี่ล
ค่ะ
หลวูงพี่แท่งกี่ลูก
ก
เป็นลูกเอกลูกนิมิต
ครับ
เอาอะไรดีคะ โตโต้โตโต้
อาจารย์เด๋อ
โตโต้ของอาจารย์เด๋อกี่ลูกครับ
โอ้โหเหลือเยอะเลยนะเหลือ
เหลืออีก5ลูก
5ลูก
เหลือของคุณโน้ต
เอาดูไหนต่อ
ของผัดไทย
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
อันนั้นของผม
ผัดไทยกับพี่โน้ตอ้าว
มา
แม่บอลของใคร
แตงโมค่ะ
ผมผัดไทย
ดูกี่ลูกครับ
1 2 3ไม่ต้อง
ลูกเดีย
ผมลูกเดียว
ครับคุณผัดไทย
ไทย5 ลูกไป
เอาแล้วครับสรุปเลยครับ
สรุปเลยนะคะไล่จากน้อยไปหามากแล้วกันเนาะ
ครับผม
เอาละค่ะสะสมคนละ1ลูกก็มีแอนนะคะมีพี่เท่งพี่โน้ตพี่ส้มแล้วก็ลิซ่านะคะสะสมคนละ1ลูกค่ะส่วนคุณโหน่งสะสมไป2ลูกด้วยกันนะคะและคุณแดนนี่กับคุณเด๋อก็คนละ3ลูกค่ะส่วนวันนี้นะคะพี่ผัดไทยสะสมไปเยอะสุดเลย5ลูกเอาละสิแต่ว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะบางคน1ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในโดมและโดมระเบิดได้แต่วันนี้มี5ลูกจะระเบิดหรือไม่นะคะหรืออาจจะเป็นพี่โน้ตก็ได้นะ
ก็ไม่แน่ครับ
หรือว่าเป็นแอนว้ายไม่เอาอะ
เอาไม่แน่นะ
ไม่แน่เดี๋ยวมาลุ้นกันกับระเบิดเถิดเทิงค่ะ
ขอให้เป็นแอน
พี่โน้ตครับผมดีทุกป้ายป้ายไหนดี
แว็กซี่
แว็กซี่
แว็กซี่มืออยู่นี่ครับผม
แว็กซี่ครับแว็ก1 2 3
โอ้โหสองคนนี้ดวงเขาสมพงษ์กันจริงๆเลยอ่ะ
ก็รักหลวงพี่เขามีอะไรก็อยากให้เขาหมด
สลักมีอยู่5หมายเลขด้วยกัน1 2 3 4 5ค่ะพี่โน้ต
เอาแบบไม่โดนแล้วกันหลวงพี่
มั่นใจอะ
เบอร์ 4
เบอร์ 4
เบอร์ 4
ไม่โดนนะ
ไม่โดนหลวงพี่เชื่อผม
4 4
4ดีนะ
4ค่ะ
หมายเลข4พร้อมครับ
1 2 ต่อไปพี่โน้ตอะไรดีคะ
ป้ายไหนดี
คาราบาวแดง
ใหญ่
เอ้า1 2 3
สลักหมายเลขครับ1 2 3 และ 5 หมายเลขอะไรครับ
อาจารย์เด๋อเป็นหนึ่งในดวงใจเอา เลขหนึ่งไปเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับ เข้าไปเข้าไปหมายเลขหนึ่ง
เดินนี้หลวงพี่ระวังทิ่มตานะเดี๋ยวหา
นับ นับ 1 2 3
โอ้โหรอดมาได้ต่อไปค่ะ
ดีทุกป้ายป้ายไหนดี
ยาสตรีตาหมอเสงหมอเสง หมอเสง
นะ 1 2 3
ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากเข้าอ่ะ
ก็ยาสตรีหมอเสงกับคู่กับผัดไทยไง
สลับหมายเลข2 3 5หมายเลขอะไรครับ
อันนี้แบบโดนหรือไม่โดน
ห้าห้า
หมายเลข5พี่ผัด
หมายเลข5ครับ
หมายเลข5แน่แน่
พร้อมแล้วนับเลย1 2 3หน้าไม่มีเลย
โอ้โห แม่คุณเอ๋ยสุมาเตอเจ้า
มาดูเฉลย
ดูเฉลยค่ะ
เป็นหมายเลข
5โอ้วันนี้
หน้าโดนแป้งเลย
น่าเสียดายนะพี่โน้ตไม่ได้เข้าไปในโดมเลยไม่ได้ลุ้นทองเลยเนาะจากน้ำรสผลไม้ครูก็เลยไม่ได้ไปนะคะแต่ตามสัญญาก็คือยังหล่อเหลาอย่างนี้อยู่ก็ต้องรับไปเลยค่ะนี่อีฟผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์1142เรียกอีฟตลอด24ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับก็มอบให้พี่โน้ตกลับบ้าน
ขอบคุณครับ
โอ้โห แหม วันนี้ลุ้นก็เป็นไปตามที่คาดนะว่าพี่ผัดต้องโดนระเบิด
วันนี้ไม่ได้ทอง
ไม่ได้ครับ
ถ้าได้ทองเป็นกิ้งก่าทันที
โอ้ ไม่ได้ทองแต่วันนี้ก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณค่ะคุณโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับผม
และวงยูนิตี้